ฉาว ทนายความชื่อดังฉายาคลายทุกข์ เบี้ยวค่าเช่าบ้านไล่ก็ไม่ยอมย้ายออก ทนายความชื่อดังเจ้าของฉายาทนายคลายทุกข์ เบี้ยวค่าเช่าบ้านนาน1 ปี เจ้าของบ้านติดต่อขอให้ย้ายออก กลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมย้าย อ้างอยู่บ้านที่นี่แล้วรู้สึกสบายใจ เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมเวลา 13 นาฬิกาที่ศูนย์ประสานงานเพจสายไหมต้องรอด เขตสายไหม นางกนิษฐาเวียงชัยภูมิอายุ 62 ปี เดินทางเข้าพบนายเอกภพเหลืองประเสริฐ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด ขอคำปรึกษากรณีถูกทนายความชื่อดัง ผู้จัดรายการทนายคลายทุกข์ เบี้ยวค่าเช่าบ้านนานกว่า 1 ปี ค้างค่าน้ำ 2 ปี นางกนิษฐากล่าวว่าเมื่อต้นปี 2563 สามีของตนได้ปล่อยบ้านพักภายในซอยรามอินทรา 58 แยก 3 ให้คนเช่า ต่อมาได้มีหญิงสาวมาติดต่อขอเช่าเพื่อทำเป็นสำนักงานทนายความ โดยทำสัญญาปีต่อปี โดยมีทนายความชื่อดังคนหนึ่งเป็นคนติดต่อพูดคุยจ่ายค่าเช่า ในปีแรกทุกอย่างก็เป็นปกติ จ่ายค่าเช่าตรงไม่มีปัญหา ต่อมาปี 2564 เริ่มค้างจ่ายค่าเช่าบ้านบางเดือน ตนเห็นว่าเป็นคนไทยด้วยกันอาจจะยังไม่มีเงิน ก็พยายามอาลุ่มอล่วยมาให้ตลอด จนกระทั่งหมดสัญญาเช่าและไม่มีการต่อสัญญา ตนจึงขอให้ทนายความชื่อดังคนดังกล่าว ย้ายออกจากบ้านของตน แต่ได้รับการปฏิเสธ บอกเพียงว่าอยู่ที่นี่แล้วสบายใจ กระทั่งมาถึงกลางปี 2566 ตนได้ไปขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความ เพื่อให้ช่วยเป็นคนกลางเจรจาไกล่เกลี่ย แต่ได้รับการปฏิเสธ สภาทนายความบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของสภาทนายความ พร้อมไล่ให้ตนไปจ้างทนายฟ้องขับไล่เอาเอง ทำให้ตนหมดหนทาง เนื่องจากการจ้างทนายฟ้องก็ต้องหาเงินไปจ้างทนายแต่ตนไม่มีเงิน บ้านก็ไม่สามารถเข้าไปได้ ตนเคยไปยืนเกาะรั้วบ้านตัวเองนานกว่า1 ชั่วโมง เพื่อขอเข้าไปดูบ้าน แต่ถูกแม่บ้านของทนายปฏิเสธไม่ให้เข้า ให้ตนยืนดูได้เพียงหน้าบ้านเท่านั้น ขู่หากเข้ามาจะเอาตำรวจจับ ตนหมดที่พึ่ง ทุกวันนี้ก็ลำบากมาก เจ็บป่วยทีก็แทบไม่มีเงินไปหาหมอ รายได้จากการเช่าบ้านที่ควรจะได้มีไว้กินไว้ใช้ตอนแก่ กลับถูกทนายความเบี้ยวไม่ยอมจ่าย เพื่อนๆก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษาจากนายเอกภพเหลืองประเสริฐเจ้าของเพจสายไหมต้องรอด นายเอกภพกล่าวว่ากรณีนี้อยากฝากไปถึงพี่ทนายคนดังกล่าว ขอให้เห็นใจเจ้าของบ้าน เนื่องจากมีอายุมาก จำเป็นต้องใช้เงินจากค่าเช่าบ้าน เดินทางไปหาหมอเพื่อรักษาตัว ทนายความเป็นอาชีพที่มีเกียรติ ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน โดยเฉพาะพี่ทนายคนนี้ เป็นคนที่มีชื่อเสียง ทำงานให้กับพรรคการเมือง ยิ่งต้องมีจริยธรรมมากกว่าคนปกติ จริงอยู่ตามกฎหมายหากผู้เช่าไม่ยอมย้ายออก เจ้าของบ้านต้องไปฟ้องขับไล่ แต่นั่นเป็นวิธีแก้ปัญหาของคนที่ถูกมิจฉาชีพโกง ตนเชื่อว่าพี่ทนายความคนนี้คงไม่ใช่มิจฉาชีพ หากพูดคุยกันด้วยเหตุผลก็น่าจะยอมย้ายออก ขอฝากถึงสภาทนายความ อยากให้ทางสภาทนายความเป็นที่พึ่งของประชาชน เรื่องนี้หากสภาทนายความจะรับเป็นคนกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยก็สามารถทำได้ ด้านทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้โพสต์ข้อความถึงทนายคนดังกล่าว เนื่องจากใช้ชื่อว่าคลายทุกข์เหมือนกัน ยืนยันว่าไม่รู้จักและไม่เกี่ยวข้องกับทนายรายนี้แต่อย่างใด